เข้ามาดูนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้ว เรื่องนี้จริงๆเราไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้ความรู้เดิมเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ภาษาอังกฤษก็คือ polar form of complex number นะคะ มาทบทวนค่ะ อันนี้คือรูปอะไรคะ
สามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ
ด้าน อันนี้คือมุมเซตาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นด้าน B ด้านที่ยาว B ก็คือด้านประชิด เรียกสั้นๆว่าไอชิด อันนี้ไอข้าม อันนี้ก็คือไอฉาก เห็นไหม เพราะนั้นไซน์เซตาคืออะไรคะ ไซน์คือข้ามฉาก เพราะนั้นก็คือ A ส่วน
B
A ส่วน C ข้ามฉาก cos ชิดฉากคือ
B กับ C เหรอคะ
B กับ B ส่วน C แล้วก็ tan เซตา tan คืออะไรคะ ข้ามชิด เพราะนั้นข้ามชิดก็คือ A
A กับ B A ส่วน B
A ส่วน B อันนี้คืออัตราส่วนตรีโกณมิติ 3 อัน ดูจากรูปสามเหลี่ยม มุมฉาก หรือถ้าเกิดว่าใช้วงกลมหนึ่งหน่วย พอจำได้เนาะ ไซน์คือ y ใช่ไหมคะ cos คือค่า x cos คือตัวหน้าคือ x ไซน์คือตัวหลังคือ y ซึ่งวงกลมหนึ่งหน่วย อันนี้ก็คือแบ่งหนึ่งลูกออกเป็นกี่ส่วนคะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ครึ่งลูกมี 6 เพราะนั้นเต็มลูกก็มี 12 จำได้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้คือ0นะ0ตรงนี้ พอหมุนไปปุ๊บหยุดตรงนี้ ตัวหน้าคือรูท3ส่วน2ตัวหลังคือ1ส่วน2ตัวหน้าคือค่า cos เซตา cos 30 อันนี้คือ sin 30โอเคไหมคะซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากับอีก3มุม แต่ว่าสันโทษ เครื่องหมายมันก็จะเป็นบวกเป็นลบแตกต่างกันเนาะ <coughs> ต่อไป ถ้าหมุนไปอีกเสี้ยวหนึ่งอันนี้มันเสี้ยว30อันนี้คือมุม60เพราะนั้นอันนี้ตัวหน้าคือค่า cos 60 1ส่วน2ตัวหลังคือค่า sin 60คือรูท3ส่วน2นะ อันนี้ก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ของมุมที่เหลืออีก3มุมเนาะถ้าอยู่จตุภาคที่2ค่า x ก็เป็นลบ ค่า y ก็เป็นบวกจตุภาคที่3 x เป็นลบ y เป็นลบจตุภาคที่4 x เป็นบวก y เป็นลบนะคะ แล้วก็จะมีตรงแกน x กับแกน y นะ <coughs> วงกลมหนึ่งหน่วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องตัดเส้นรอบวงที่1 x เป็น1 y เป็น0ตรงนี้แกน y x เป็น0 y เป็น1ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นลบนะคะ ทีนี้ดู หรือ ถ้านักเรียนลืมหมดเลยทุกอย่าง มันก็จะมีการใช้มือจำได้ไหมคะการหักนิ้วนิ้วชี้คือเท่าไหร่คะ30นิ้ว หักนิ้วชี้ปุ๊บซ้ายซ้ายมี1นิ้วเอ้ยซ้ายมี1นิ้วก็คือ1ส่วน2ในอุ้งมือมีส่วน2อันนี้พอจะจำได้ไหมคะ พอจำได้ไหม
ใช้มือซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมือซ้าย
จำได้ค่ะ
หักนิ้วนะนิ้วชี้30นิ้วกลางเท่าไหร่45นิ้ว
นิ้วนาง
นาง60ซึ่งเราก็จะได้ค่าไซน์กับค่าคอสมาถูกไหมค่าไซน์ก็ดูนิ้วทางซ้ายค่าคอสก็ดูนิ้วทางขวาที่เหลือที่ไม่ได้หักส่วนค่าแทนตัวนี้ค่ะ แทนมันเกิดจากไซน์ส่วนคอสเพราะนั้นนักเรียนก็เอาไซน์หารด้วยคอสซึ่งจะเห็นว่าส่วนเนี่ยมันเท่ากันเพราะนั้นมันก็เหมือนเอาเศษอะค่ะมาหารกันเห็นไหมตัวนี้เหลือ1ตัวนี้1รูท3ก็เป็น1ส่วนรูท3อันนี้รูท2อันนี้หารรูท2ก็ได้1มุม60ก็จะได้รูท3ส่วน1ก็เป็นรูท3มุม0ไซน์0ได้0นะคะอันนี้ก็คือเป็นความรู้เดิมที่เราเรียนกันมาแล้วเนาะ นี้ยังไม่ได้เข้าเรื่องนะที่ทบทวนทีนี้มาเข้าเรื่องแล้วค่ะ พร้อมไปด้วยกันนะคะเขาบอกว่าถ้า z คือจำนวนเชิงซ้อนนะโดยที่หน้าตาของมันคือแบบนี้ x บวก yi x คือส่วนจริงจำได้ใช่ไหม y คือ คูณอยู่กับ i y เราเรียกว่าส่วนจินตภาพนะคะ i เราเรียกว่าหน่วยจินตภาพ ซึ่ง x ก็ไม่เท่ากับ0 y โทษซึ่ง x บวก yi เนี่ยต้องไม่เท่ากับ0มาดูกันนะคะ ถ้าเราเขียนเป็นคู่ดับมันก็คือคู่ดับ x y ถูกไหม เอามาลงบนแกน และหน้าเชิงซ้อนมันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคไหมคะ อันนี้เขียนเป็นเวกเตอร์นะเริ่มจาก0 0ไปสิ้นสุดที่คู่ดับ x y เนาะเพราะนั้นตรงนี้ ก็ต้องเป็น x ความสูงของมันนะคะก็ต้องขึ้นไปเท่าไหร่คะ y หน่วย นักเรียนเห็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากไหม
เห็นค่ะ
เห็นครูขอให้ตรงนี้เป็นมุมเซตา มุมเซตาตรงนี้ก็คือมุมที่จำนวนเชิงซ้อนอันนี้มันทำกับแกน x ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ให้ความยาวของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเท่ากับ r เพราะฉะนั้น เซตานะคะ เรามาดูกัน r แทนความยาวนะคะของเวกเตอร์ OZ ของเรานะคะ ก็คือระยะทางระหว่างจุดกำเนิด O ไปยัง Z นะคะทีนี้มาดูอันนี้ภาพนี้โอเคนะคะ มีใครสงสัยภาพนี้ไหม ไม่มีเนาะอันนี้ก็คือเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปกราฟนะคะ ทีนี้มาดูกัน ความสัมพันธ์ของมันคืออะไร อันนี้ sin เซตาเท่ากับ y ส่วน r จริงไหม ทันไหมย้อนกลับไปดูเราจะหา sin เซตา cos เซตาแล้วก็ tan เซตานะคะครูขอย้อนกลับนักเรียนมาดูรูปนี้ค่ะ เซตาอยู่ตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้น ด้านนี้เราเรียกมันว่าด้านอะไรคะ ข้ามถูกไหม ข้าม ด้านนี้ค่ะ OX เราเรียกมันว่า ชิด ถูกไหมคะชิด แล้วก็ด้าน O ตรงนี้คือจุดอะไรนะ OZ OZ คือ ฉากถูกไหมคะ
ฉาก
จากนั้นด้านนี้ด้านฉากรู้แล้วว่าเป็น R ด้านข้ามนะคะด้านข้ามยาวเท่าไหร่ ด้านข้ามคือ y ถูกไหมคะ ส่วนด้านชิด อันนี้0เนอะอันนี้ x เพราะนั้นก็คืออะไรคะ x ไซน์เซตาค่ะไซน์คือข้ามฉากก็คือ y ส่วน r เห็นไหม cos คือชิดฉากก็คือ x ส่วน r tan คือข้ามชิดค่ะข้ามชิดก็คือ y ส่วน x โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะจากรูปเราก็จะสรุปได้เป็นตัวนี้เนาะ ทีนี้ ถ้าเราย้ายข้างใหม่เราก็จะได้ว่า y เท่ากับ r sin เซตาโอเคไหม r มันหารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปคูณ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ r มันหารอยู่ก็ย้ายไปคูณนั้น x เท่ากับ r cos เซตา แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ย square root ตัวนี้นะคะมันคือในเมื่อ x มันคือ r cos เซตาใช่ไหมคะก็เอาแทนเข้าไป y คือ r sin เซตาก็เอาแทนเข้าไปตรงนี้เพราะนั้นมันจะได้เป็นตรงนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้มันก็คืออะไรนั่นเองคะมันก็คือ r ถูกไหมอันนี้จัดรูปนิดนึงมี r 2 ตัวยกออก อันนี้เอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ cos กำลังสอง บวก sin กำลังสองมีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ square root สรุปแล้ว square root x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับ r นะคะ ดังนั้น r ก็คือตัวนี้ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราดูรูปเนี่ย r มันก็คือรัศมีถูกไหมคะโทษมันคือความยาวของจำนวนเชิงซ้อน ขนาดของจำนวนเชิงซ้อน คือขนาดของจำนวนเชิงซ้อน <coughs> ต่อไปเรามาเขียนใหม่ค่ะ เราอาจเขียนจำนวนเชิงซ้อน z นะคะในรูปใหม่ เดิมทีมันเนี่ยมันคืออะไรนะคะ x บวก yi ถูกไหม <coughs> แต่ x เราคืออะไรคะเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้มันคือ r cos theta ใช่ไหม แล้ว y มันคืออะไรคะ r sin theta เพราะนั้นดึง r ออกนี่คือหน้าตาอันใหม่ของจำนวนเชิงซ้อน z แล้วเราจะเรียกอันนี้ค่ะว่า polar form หรือภาษาไทยก็คือรูปเชิงขั้วของ z แล้วเราก็เรียกเซตาตัวนี้ว่า argument ของ z เมื่อกี้เซตาคืออะไรนะคะ คือมุมที่เล็กที่สุดใช่ไหมที่วัดทวนเข็มกับแกน x โอเคไหมวันนี้ก็คือมีแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นดูอีกครั้งนะคะ z อันนี้คือรูปปกตินะ รูป a บวก bi แต่ถ้าเราเขียนแบบนี้เราจะเรียกมันว่ารูปเชิงขั้วค่ะ มันจะมี cos เซตากับ sin เซตาเข้ามา ซึ่งถ้าเกิดว่าโจทย์บอกว่าจงเขียนจำนวนเชิงซ้อน z ให้อยู่ในรูปเชิงขั้ว นักเรียนก็ต้องรู้ r แล้วก็รู้เซตา นักเรียนก็แทนค่าลงไปในตรงนี้ก็จบนะคะทีนี้ลองมาดูตัวอย่างดูข้อสังเกตก่อน n เป็นจำนวนเต็มใดๆอันนี้เวลานักเรียนหมุนนะคะ ถ้าไม่มีถ้ามีแค่นี้ก็คือหมุนแค่ไม่เกิน1รอบถูกไหม แต่พอมันมี 2n พายบวกเข้าไปที่มุมเซตา มันคือเพิ่มไปอีก1รอบถูกปะถ้า n เป็น1มันคือบวก2พาย2พายคือเพิ่ม1รอบ ถ้า n เป็น2มันก็คือบวก4พาย4พายคือเพิ่มเท่าไหร่กี่รอบ เพิ่ม2รอบถูกต้องไหมคะเพราะนั้นตัวเนี้ยมันก็คือมีค่าเท่ากันเนาะค่าคอสและในนอนเดียวกันค่าไซน์มันก็มีค่าเท่ากันโอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยคอสเซตากับไซน์เซตาเมื่อกี้มันอยู่ในรูปเชิงขั้วใช่ไหมคะ เราไปแทนค่าเลยค่ะ อันนี้คือรูปเชิงขั้วนะ จากเดิมไม่มี อันนี้คือรอบแรกเนาะ เพราะว่าเรากำหนดว่าเซตาคือมุมที่เล็กที่สุด เพราะฉะนั้นพอบวกเพิ่มเข้าไปมันก็คือรอบอื่นๆถูกไหมมันก็ยังคงหยุดอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้น2ตัวนี้มีค่าเท่ากันนะคะ แสดงว่าถ้าเซตาเป็น argument ของ z แล้วไอตัวเนี้ยก็เป็น argument ของ z ด้วย สำหรับ n เป็นจำนวนเต็มใดๆถ้าเป็นเต็มบวกมันก็คือหมุน ทวนเข็ม ถูกไหมถ้า n เป็นลบมันก็คือหมุนตามเข็มมุมเป็นบวกมุมเป็นบวกทวนมุมเป็นลบตามพอจำได้ไหมคะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่าง อ๋อยังไม่ถึงตัวอย่างสักทีอ่ะมาดูการเท่ากันก่อน แน่นอนค่ะ อันนี้คือ z1 กับ z2 อยู่ในรูปเชิงขั้วถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้น z1 มันก็จะมี r1 แล้วก็เซตา1ติดตามตัวของ z1 ไปด้วย z2 มันก็จะมี r2 กับเซตา2ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะพิจารณาการเท่ากันในรูปเชิงขั้วทำอย่างไร อ่ะ ถ้า z1 เท่ากับ z2 เราก็มองในรูปเชิงขั้วมันเท่ากัน มันก็จะได้ว่า ถ้าแกเท่ากันนะ r1 ต้องเท่า r2 แล้วมุมเซตา1กับเซตา2เนี่ยพอมาลบกันจะต้องมีค่าเท่ากับ1รอบโทษมีค่าเท่ากับจำนวนเท่าของ1รอบ เขาก็เลยติดไว้เป็น 2n พาย ถ้าสมมติว่ามันห่างกัน1รอบมันลบกันแล้วก็จะต้องเท่ากับ2พายโอเคไหม หรือถ้ามันห่างกัน2รอบลบกันแล้วก็ต้องห่างโทษลบกันแล้วก็ต้องเท่ากับ4พาย โอเคไหมซึ่งตรงเนี้ยก็คือติด n ไว้แล้วแต่ว่ามันจะห่างกันกี่รอบนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน จงเขียนจำนวนเชิงซ้อน1บวกรูท 3i ให้อยู่ในรูปเชิงขั้วค่ะ ทำอย่างไร ตอนนี้เรารู้แหละว่าเชิงขั้วมันคือหน้าตาอะไรคะ r cos เซตาบวก i sin เซตา เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยค่ะ <coughs> เราให้ z นะคะเท่ากับ จำนวนเชิงซ้อนที่โจทย์ เขากำหนดมาให้มาเพิ่มหลายคนแล้วนะ ทีนี้ดูนะคะทำอย่างไรนักเรียนต้องรู้ก่อนว่า x คืออะไร y คืออะไร ทำไม x ถึงเป็น1คะ ทำไม x ถึงเป็น1
เพราะว่าความจริงอ่ะมันต้องเป็น x บวก yi ป่ะคะแล้ว
ใช่
หนึ่งอ่ะมันอยู่ตำแหน่ง x มันก็เลยเป็นหนึ่งค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นถูกต้องค่ะ x มันคือส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนเพราะนั้น อันนี้ก็คือ1 y มันคือส่วนจิตภาพก็คือรูท3 y ไม่ใช่รูท 3i นะคะ y ต้องเป็นแค่รูท3อย่างเดียว จากนั้นนักเรียนหา r ค่ะ ซึ่ง r มันคืออะไรนะคะ เมื่อกี้ค่าสมมูลของ z มันคืออะไรคะ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนั่นเองก็แทนค่าลงไป ได้ r ออกมาเป็น root 4ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 ทุกข้อต้องทำอย่างนี้เหมือนกันหมดนะคะ เพราะนั้นนี่คือ step ที่เนยจะต้องเอาไปใช้ ทีนี้ไอ้เชิงขั้วเนี่ย มันยังมีตัวหนึ่งก็คือเซตาที่เราต้องหาถูกไหม ตอนนี้เราได้ r มาแล้ว ถ้าเราหาเซตาได้คือจบแทนค่าเลยจบเลย รีบขีดเส้นใต้เสร็จ ทีนี้เซตามันคืออะไรคะจำได้ไหม เซตามันคือมุมถูกไหมคะ มันคือมุม เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้มาช่วยค่ะ แทนเซตาเท่ากับ y ส่วน x y รู้ x รู้เนาะ แต่เซตาไม่รู้เราต้องมาหาค่ะ <coughs> อ่ะแทนเซตาเท่ากับ root สามแทนอะไรเท่ากับ root สามคะ ถ้าตารางเมื่อกี้นักเรียนจะเห็นว่าเซตามันคือ 60
หนึ่งส่วนสองแล้วก็ไอ รูทสามส่วนสองปะคะ ไม่ใช่นี่หว่า
อ่ะนักเรียนคะตรงเนี้ยบรรทัดเนี้ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง จะหาได้ลำบากนิดนึง ทีนี้ครูนำเทคนิคในการทำให้นะคะะดูนะคะครูจะใช้วิธีการแบบนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย tan เซตาสมมติเรามีมุมโทษเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมตรงนี้คือมุมเซตา tan คืออะไรคะ tan คือข้ามชิดเพราะนั้นคือด้านนี้ถูกปะด้านนี้คือ y ใช่ไหมคะอันนี้คือ x ใช่ปะรูปเมื่อกี้ใช่ไหมอะทำไมตัวนี้เป็น y ก็มาแนวตั้งอะทำไมนี้เป็น x มันก็มาแนวนอนนะคะทีนี้เราต้องหาว่ามุมอะไรที่ทำให้แทนของมุมเนี้ยเท่ากับรูทสามวิธีการของครูนะคะ ก็คือครูวาดรูปแบบเนี้ยแล้วครูก็ดูว่า y เป็นเท่าไหร่นะ y เป็นรูทสาม x เป็นหนึ่งถูกไหมใครมากกว่ากันคะ x หรือ y
Y ปะคะ
Y มากกว่าเพราะนั้นอันเนี้ยจริงๆแล้วครูมองมันเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยค่ะวงกลมหนึ่งหน่วย ซึ่งวงกลมหนึ่งหน่วยเนี้ยถามว่าถ้าเราจะหมุนเป็นมุมเซตาเอาใหม่นะรูปนี้ไม่สวยเดี๋ยวถ้าเราจะหมุนเป็นมุมเซตาสมมติครูเขียนแกน x แกน y ก่อน เริ่มต้นจากทางนี้นะหมุนไปทางนี้นะคะหมุนทวนเข็มนะ หมุนทวนเข็มทีนี้ถามว่าครูจะต้องหมุนไปแบบไหน ครูจะต้องหมุนไปแบบนี้หรือหมุนไปยันนี่คะ ถ้าเป็นเส้นแรกอันเนี้ย ใครมากกว่ากัน x หรือ y ตรงนี้มันเข้าใกล้แกน x ถูกไหม จุดเนี้ยมันเข้าใกล้แกน x มุมนี้ แสดงว่า x มากกว่าถูกไหมแต่ถ้าอันเนี้ยมันเข้าใกล้แกน y แสดงว่าเป็นไงคะ y ต้องมากกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันลงที่รูท3หรือ1หรือ1ส่วนรูท3อะไรเงี้ยนักเรียนใช้วิธีการนี้ได้เลยนะคะนั่นก็คือ ใครมากกว่า เข้าใกล้แกนนั้นเพราะนั้นมุมเซตาตรงเนี้ยมันต้องหมุนแล้วมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ โอเคไหม ถามว่ามุมเนี้ย จะเป็นมุม30ได้ไหมคือมันก็มีแค่2มุมถูกปะมีมุมไอ้โทษมี3มุมมีมุม30 45แล้วก็60ที่เราสามารถหาได้โดยใช้มือถูกปะ เพราะฉะนั้น30ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่ามัน x มันน้อยกว่า y มันจะเข้าใกล้แกน x ไม่ได้เพราะนั้นมันก็ต้องไปเข้าใกล้แกน y โอเคไหม มันก็เลยได้ว่าเซตาเท่ากับมุม60หรือถ้านักเรียนงงที่ครูอธิบายตรงนี้นักเรียนนึกถึงวงกลมหนึ่งหน่วยเลยค่ะ จินตนาการภาพมันออกมาให้ได้แล้วนักเรียนก็หาว่า จุดไหน ของวงกลมหนึ่งหน่วย ที่มันทำให้ ค่าไซน์หารค่าคอสแล้วได้ รูท3อ่ะทีนี้นักเรียนลองดูรูปนี้นะคะเห็นหน้าจอคุณนะ จุดนี้ค่ะ จุดนี้ไซน์คือ1ส่วน2คอสคือรูท3ส่วน2หารกันก็ได้1ส่วนรูท3ไม่ใช่จุดนี้ค่ะ ไซน์คือตัวหลังนะรูท3ส่วน2หารคอสคือ1ส่วน2ก็ได้รูท3เพราะนั้น มุมที่เราต้องการก็คือมุมนี้ค่ะมุมนี้ก็คือเท่าไหร่คะ60องศาเห็นไหมเพราะว่าอันนี้มันเสียแล้ว30 30บวก30เป็น60เพราะฉะนั้น
ลืมตาได้ ลุกเลย ลูกลืมตาได้สน ลืมตาแล้ว เนาะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเซตาของเราคือ60ตอนนี้ อ่ะ60เราจะมองเป็นหน่วยองศาหรือเรเดียนก็ได้นะคะ60ก็คือพายส่วน3แบ่งครึ่งโลกเป็น3ส่วน อ่ะ แล้วทีนี้ เวลาเราหาเนี่ย
ได้ละ
ถ้าสมมติว่า มันตกอยู่ในจตุภาคที่1กับจตุภาคที่3เนี่ยค่าที่ได้แทนเนี่ยมันจะเป็นบวกถูกไหม แต่ถ้าอยู่ในจตุภาคที่2กับ4จตุภาคที่2 x เป็นอะไรคะ
ลูกแม่ลูกผม
x เป็น
ลูกผมลูกคนตาผม
ลบ y เป็นบวก เอามาหารกันมันก็เป็นลบถูกไหมคะ จตุภาคที่4อ่ะอันนี้แทนเป็นบวกนะจตุภาคที่1กับ3จตุภาคที่2แทนเป็นลบ
ต้อง
กับจตุภาคที่4เพราะค่า x ค่า y มันต่างกัน เพราะนั้นตัวนี้คู่อันดับตัวนี้นะคะคู่อันดับตัวนี้มันอยู่ในจตุภาคที่1เพราะฉะนั้นมุมมันก็เลยเป็นบวกนะคะ อ่ะดังนั้น จำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วก็คือตรงนี้ เห็นไหม
ไปแล้ว
สูตรของมันก็คือ z เท่ากับ r cos เซตาบวก i sin เซตาซึ่งเราหามาได้ว่า r คือ2เซตาคือพายส่วน3เราก็แทนค่าลงไป จบ โอเคไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูไม่ห่วงค่ะการหาค่า r จะห่วงตรงการหาเซตาแค่นั้นเอง อ่ะสรุปอีกครั้งนะคะ การหาเซตานะ1ใช้วงกลมหนึ่งหน่วย
ลูกไม่ไหนลูก
2นักเรียนจะใช้นิ้วแล้วก็หาก็ได้นะคะ หรือ3นักเรียนจะวาดรูปแบบครูก็ได้ค่ะ อะไรมากอยู่ติดแกนนั้น แล้วนักเรียนก็ดูว่ามุมที่ควรจะเป็นอ่ะควรจะเป็นมุมอะไรนะคะ อ่ะ
มันก็ได้
อาจารย์คะความหมายก็คือว่าเราอะสมมติเราได้แทนมาไอ้พายส่วนซ้ำใช่ไหมคะคือเราต้องห้า cos ส่วนไซน์ ที่มันเป็นแทนให้ได้รูทซ้ำใช่ไหมคะเมื่อเราได้ตรงนั้นมาแล้วอะมันก็คือจะเป็นองศาที่มันเป็นแทนอย่างเงี้ยนะคะ
อีกทีสิคะ
ก็คือว่าสมมติว่าแทนเป็นรูทซ้ำนะคะเราก็ต้องไปห้าไอ้ตรงที่ cos ส่วนไซน์ที่มันจะเท่ากับแทนนะคะ
ไซน์ส่วน cos ค่ะ
อ๋อ ไอไซน์ส่วน cos อะค่ะให้มันเท่ากับ root สามอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่ามันตรงนั้นมันจะเป็นองศาเท่าไหร่ก็คือต้องตอบตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
<coughs> อ่ะ ลองดูนี้บ้าง อันนี้ x คือ root 3 y คือลบ1ใช่ไหมคะ หา r ก็เป็นค่า root x กำลังสองบวก y กำลังสองอันนี้กำลังสองกับ root เจอกันก็ตัดกันออกลบ1กำลังสองก็ได้1 1บวก3ก็เป็น4 root 4ก็ได้2จากนั้นมาหาเซตาค่ะ อันนี้ y ก็คืออะไรคะลบ1ใช่ไหม y คือลบ1 x ก็คือ root 3เอามาหารกัน อันนี้ ทำไมถึงได้เซตาเท่ากับลบ30อันนี้ถามนักเรียนตอบก่อนใครมากใครน้อย
รูซ่ามากกว่าปะค่ะ
เพราะนั้น x มากกว่าถูกไหม ถ้าเราเขียนอะ
ค่ะ
มันก็จะมี2อย่างก็คือเข้าใกล้แกน x ถูกไหม เพราะนั้นมันก็จะออกมาเป็นตัวนี้ค่ะ มุมมันก็จะประมาณเนี้ย โอเคปะ มุมมันก็จะใกล้แกน x เพราะนั้นตรงนี้เป็น30แน่นอนทำไมมันถึงเป็นลบ30เพราะอะไรคะเพราะค่า y มันเป็นลบไงคะ เพราะฉะนั้นวิธีการ อันเนี้ยเราก็คือบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย คู่อันดับ x y ตัวนี้มันอยู่ในจุดภาคที่4ค่ะเพราะนั้นเราจะเขียนในจุดภาคที่1อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ได้เราก็ต้องเขียน ในเมื่อ y มันเป็นลบ1นะคะแล้ว x มันเป็นรูท3เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเขียนอีกอย่างนึงนะคะ y เป็นลบ1ใช่ไหม x เป็น รูท3มันก็ต้องเข้าใกล้แกน x มากกว่า y เนอะแต่ต้องอยู่ในจุดภาคที่4โอเคไหมเพราะมุมก็ต้องเป็นมุมนี้นะ มุมเซตาต้องเป็นมุมนี้เราจะวัดทวนเข็มแล้วมาตรงนี้ไม่ได้ หรือได้ได้ก็ได้ อะแต่อันนี้เอาถ้าเรามองเป็นมุม <coughs> ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลบ30หรือลบพายส่วนหรือถ้าเรามองเป็นวัดทวนเข็มแล้วเพราะเซตาคือ argument ต้องวัดทวนเข็มก็ต้องตอบตัวนี้ค่ะ อันนี้ต้องเป็น11พายส่วน6โอเคไหม อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะอันนี้ยังไม่ต้อง อ่ะเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะงงกันเข้าไปใหญ่ อ่ะนักเรียนแคปหน้าจอสองอันนี้ไว้ค่ะ วันนี้ก็คือเอาแค่ เขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วให้เป็นแค่นั้นพอ นะคะอันนี้ครูยกให้ดู2ตัวอย่าง อ่ะเดี๋ยว นักเรียนลองทำ